คุยกัน ไม่จบง่ายๆเนาะ เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่ม หัวกะทิ มีความรู้พอๆกัน มีความเฉลียวฉลาดพอๆกัน ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ประชุมกันครั้งเดียว หรือสองครั้ง เป็นไปไม่ได้ นะคะ เพราะเราคัดคนมาเนี่ยร่วมธุรกิจด้วยเนี่ย คัดแต่เก่งๆมาทั้งนั้นเลย เมื่อเก่งๆมาเราก็ต้องยอมรับว่าเมื่อทุกคนเก่ง มีความสามารถกันทั้งนั้นเลย ชีวิตมีประสบการณ์มีความสามารถทั้งอายุมากอายุน้อย ร่วมงานกันได้ธุรกิจกันได้ ดีค่ะดี เห็นด้วย เห็นด้วยเลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มีคำตอบสำหรับคนชอบดูไพ่ยิปซี เพราะไพ่จะไม่โกหกเรา เพราะฉะนั้นในกลุ่ม ประชุมกันเนี่ย จะให้ครั้งสองครั้ง ลงเอยกันน่ะ ไม่ได้ มี5คนเนี่ย มี5คนประชุมงานกันน่ะ ก็เอาข้อคิดทุกครั้งไปเลย คนละ5ข้อคิดมา ประชุม5ครั้งนี่ก็จบแล้ว ก็จบค่ะ จบ นะฮะ จบ จบด้วยดี ไม่มีอะไร ไม่เป็นอุปสรรคหรอก เพียงแต่ว่าฉลาดกันทั้งนั้นเลย ก็รับฟังคนละที เอาคนนี้มี5ข้อมา ประชุมมี5ข้อ ฟัง จด 4คนก็จด จด จดไป คนที่4เราก็จด จดไปดู ข้อคิดแต่ละอย่าง แต่ละคน มีความคิดอะไรยังไงกันบ้าง เพราะนั้นเรามี5คน ก็ประชุม คนละ5ข้อ ไปคิดเยอะๆนะ อันนี้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้นะ ไพ่ไม่โกหกเราอยู่แล้ว มันอยู่ที่เราทำตามไพ่ไหม แต่ถ้าไม่ทำตามไพ่ใบนี้เนี่ย มันขัดดวงของเราทั้ง5คน นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียเวลาหรอก ปีนี้น่ะ ก็คือ คิดธุรกิจ ที่เกี่ยวกับเรื่อง คนเรา กิน ใช้จ่าย ก็มีแค่นี้นะ ก็ไม่มีอะไรมาก เราจะไปทำเกษตรก็ได้ นะ ถ้าเราใจตรงกัน อีกคนหนึ่งก็ไป เน้นไปทาง หาตลาด อีกคนหนึ่งก็แยกกันช่วยทำงาน ทำเกษตรก็รุ่งนะ ทำเกี่ยวกับเกษตรอะรุ่งนะ นะคะ ก็ไปศึกษาเอา เดี๋ยวนี้ ใน ใน YouTube ใน TikTok อะไรเดี๋ยวนี้เขาออกมาให้ความรู้กันมากมายนะคะ เพราะว่าถ้าให้มหาลัยสอนให้เรารวยมันไม่มีเขาสอนให้เรามีความรู้ แล้วก็สอนให้เราไปเป็นลูกจ้างแค่นั้นเอง แต่เราอาศัยความรู้ ทุกอย่าง มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกความรู้ทางไหนนะ เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ นะ ยังไงก็ ผ่านไปด้วยดี เพราะไพ่ไม่มีดาบก็ย่อมไม่มีอุปสรรค เพียงแต่ความคิดเก่งๆกันทุกคนยังไม่ลงตัวกันเท่านั้นเอง สำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ